Baseline, body like, body, baseline, body like, body.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับผมนะครับวรสอัศวะลาภสกุลนะครับกับรายการ Revit by วรสนะครับการใช้โปรแกรม Revit ในการเขียนแบบก่อสร้างด้วยคอมพิวเตอร์นะครับหรือการเขียนแบบโยธาด้วยคอมพิวเตอร์นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงคำสั่งในหมวดของ Annotate ครับเป็นเรื่องของการทำเส้นบอกระยะครับในการเขียนแบบก่อสร้างนะครับหรือทำแบบก่อสร้างเนี่ยนะครับเส้นบอกระยะเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ 3-4 แบบด้วยกันนะครับก็หลักๆนะจะมีอยู่ด้วยกันก็คือแบบที่1นะครับก็คือการบอกระยะจากจุดกึ่งกลางของวัตถุถึงกึ่งกลางวัตถุนะครับซึ่งบ้านเราเนี่ยก็มักจะนิยมใช้สัญลักษณ์เป็นวงกลมกับวงกลมนะครับแล้วก็การบอกระยะจาก ริมวัตถุถึงริมวัตถุนะครับซึ่งบ้านเราเนี่ยที่นิยมใช้นะครับก็จะเป็นการใช้เส้นขีด45องศานะครับทั้งสองฟากเลยนะครับแล้วก็การอาจจะใช้เป็นหัวลูกศรแทนนะครับก็มีเหมือนกันนะครับอีกแบบนึงครับก็คือสัญลักษณ์ บอกระยะจากกึ่งกลางวัตถุจนถึงขอบหรือริมของวัตถุนั่นเองนะครับซึ่งฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวงกลมอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นขีด45องศาหรืออาจจะเป็นหัวลูกศรก็เป็นไปได้นะครับซึ่งก็จะมีรูปแบบอยู่ประมาณนี้นะครับในที่นี้นะครับ ฝั่งที่จะเป็นส่วนของการบอกระยะจากขอบวัตถุหรือริมวัตถุเนี่ยในที่นี้เราจะใช้เป็นขีด45องศานะครับนะฮะวิธีการทำหรือวิธีการปรับเส้นบอกระยะ ในการทำงานในโปรแกรม Revit นะครับจะเป็นยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันครับ เริ่มต้นนะครับเราก็มาเรียกเส้นบอกระยะใช้ก่อนเลยนะครับทดลองเรียกเส้นบอกระยะเอาออกมาใช้นะครับเราก็ไปที่คำสั่ง annotate ไปที่คำสั่ง annotate ครับ แล้วก็มาที่คำสั่ง align นะครับเพื่อเลือกหรือเรียกเอาเส้นบอกระยะเนี่ยเอาออกมาใช้ก่อน นะครับ วิธีการใช้นะครับก็เริ่มต้นด้วยการที่คลิก ไปที่ตำแหน่งของวัตถุที่เราทำขึ้นมานะในที่นี้ผมทำเส้นกริดลายเสาเนี่ยเอาไว้แล้วนะครับมีกริดลายเสา1 2 3 4 5 ตรงนี้นะครับเพื่อจะได้ง่ายต่อการทดลองและการสาธิตนะครับเริ่มต้นครับคลิกไปที่กริดลายเสาที่1นะครับ จากนั้นก็คลิกไปที่กริดลายเสาที่2ครับ คลิกไปที่กริดลายเสาที่3ครับ จากนั้นเราก็ นำเมาส์ครับไปวางหรือขยับเมาส์เนี่ยออกไปในพื้นที่ว่างๆครับเราสามารถขยับเมาส์ขึ้นลงนะครับเพื่อวางตำแหน่งของเส้นบอกระยะได้ครับแล้วก็ทำการคลิก ลงไปครับนะครับจากนั้นครับเราจะได้เส้นบอกระยะเป็นแบบพื้นฐานของตัวโปรแกรมเนี่ยมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้มาจาก default ของตัวโปรแกรมเลยนะครับสัญลักษณ์ที่ได้ครับก็จะเป็นเส้นขีด45องศาตัวนี้ครับซึ่ง เขาใช้คำว่า diagonal นะครับ เป็นเส้นขีด 45 องศาครับ เส้น diagonal แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาจัดการตรงไอ้สัญลักษณ์ตรงนั้นนะครับ ในโปรแกรมเนี่ยเขาใช้คำว่า arrowhead นะครับ arrowhead เราก็จะมาปรับเปลี่ยนเจ้าตัว arrowhead ตัวนี้เนี่ยนะครับ วิธีการปรับเปลี่ยนครับ เราต้องทำมันขึ้นมาก่อนนะครับทำมันขึ้นมาก่อนเพื่อเมื่อทำเสร็จแล้วก็นำไปใส่ในเส้นบอกระยะของเราครับ วิธีการทำขึ้นก็มาที่คำสั่งนี้ครับ manage นะครับทำการจัดการมัน แล้วก็ additional setting ครับ มาเลือกที่ตรง arrowhead ครับมาคลิกเลือกที่ตรง arrowhead เราจะได้ dialog box หน้าตาแบบนี้ขึ้นมาครับ ก็ ของตรงนี้ครับตรงนี้เราเรียกเจ้าตัว open dot นะครับ ซึ่งเจ้าตัวสัญลักษณ์วงกลมเนี่ยในตัวโปรแกรมเนี่ยเขาใช้คำว่า open dot นะครับ ก็คือ วงกลมที่เปิดโล่งนั่นเองนะครับ เป็นรูปวงกลม ขนาด 3มิลลิเมตรค่อนข้างใหญ่นะ เดี๋ยวเราต้องมาปรับกันครับเราคลิกเลือกนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อย duplicate เมื่อคลิกเลือก open dot ออกมาแล้วนะครับ 3มิลลิเมตรก็ duplicate ก็มาตั้งชื่อครับ คราวนี้เราตั้งชื่อเป็น open dot ขนาด 1มิลลิเมตรครับ ให้มันเล็กลงหน่อย ไอ้3มิลลิเมตรมันใหญ่ไปครับ นี่แล้วก็ปรับขนาดเล็กลงมาหน่อยครับ เหลือ 1มิลลิเมตรครับ แล้วก็ทำการโอเคครับ นะครับ จากนั้นเราก็ มาปรับขนาดครับ ตรง tick size นะครับ ปรับจาก 3มิลลิเมตรเป็น 1มิลลิเมตรครับ ปรับจาก 3มิลลิเมตรเป็น 1มิลลิเมตรนะครับนะขนาด 1มิลลิเมตรครับ โอเคไปนะครับ เสร็จแล้วก็โอเค เอาละครับ คราวนี้ เราจะทำการสร้างเส้นบอกระยะจากจุดศูนย์กลางถึงจุดศูนย์กลางครับ เมื่อกี้เราสร้างสัญลักษณ์ open dot 1มิลลิเมตรไปแล้ว นะครับจากเส้นบอกระยะที่เราทำขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทดลองทำขึ้นเนี่ย เราก็มาคลิกที่เจ้าตัวเส้นบอกระยะก่อน 1 ทีนะครับ แล้วทำการแก้ไขหรือทำเส้นบอกระยะขึ้นใหม่เนี่ยด้วยคำสั่ง edit type ครับ เข้ามาในคำสั่ง edit type ครับ ก็จะได้ dialog box แบบนี้นะครับ เริ่มต้นครับ เราต้องทำการ duplicate นะเหมือนเดิมครับ เพื่อไม่ให้ไป ทับหรือ copy หรือ save ทับเจ้าตัวเส้นบอกระยะเดิมที่เรามี เราต้องทำการ duplicate ครับ ตั้งชื่อใหม่ครับ คราวนี้เราตั้งชื่อเป็น open dot นะครับ center ก็คือตั้งใจให้ open dot ตัวนี้เป็นจุดศูนย์กลางของวัตถุครับแล้วก็ขนาดตัวหนังสือครับ จะใช้ 1.5 มิลลิเมตรครับ คลิกโอเคไป คลิกโอเคมาแล้วนะครับ ตรง tick mark ครับตำแหน่ง tick mark นี่ก็คือจุดที่เราจะทำการ ติ๊ก วัตถุ ในการกำหนดเส้นบอกระยะเนี่ย เรา คลิกตรงนี้ครับ คลิก dropdown นี้ลงมานะครับ เปลี่ยนเขามาเลือกใช้เป็น Open Dot 1 มิลลิเมตรตัวที่เราทำขึ้นเมื่อสักครู่นี้แหละครับ Open Dot 1 มิลลิเมตรเลือกตัวนี้เสร็จสไลด์ ลงมาครับ เพื่อมาตั้งค่าขนาดตัวอักษรตัวหนังสือนะครับ ตัว text ต่างๆนะครับ ก็อาทิเช่นนะครับ ขนาดตัวอักษรครับ เราจะปรับให้มีขนาด 1.5 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ฟอนต์อาจใช้ฟอนต์ตัวเดิมนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ มาตรงนี้ครับตรงนี้สำคัญก็คือตรง text background เนี่ย เราจะให้เขาโปร่งใส เราจะให้เขาโปร่งใสนะเป็น transparent ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเขาจะมีกรอบเป็น background สีขาวเลยทึบนะครับ เป็นตัวหนังสือมีกรอบ ซึ่งเป็นพื้นหลังสีขาวทึบเลย เราไม่เอานะครับ เราให้เป็นโปร่งใสนะครับ transparent โอเคครับ เราจะได้เส้นบอกระยะจากจุดศูนย์กลางถึงจุดศูนย์กลางมาเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนจากเส้นเมื่อสักครู่นี้ฮะตอนที่เราทำไว้ เมื่อสักครู่นี้มาจากตัวโปรแกรมเนี่ยก็เป็นเส้น default นะครับ ของโปรแกรมเป็นเส้นขีด45องศาเป็นเส้น diagonal ครับตอนนี้เป็นวงกลมแล้วฮะ open dot 1มิลลิเมตรครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาลองทำนะครับ การบอกระยะจากจุดศูนย์กลางวัตถุถึง ขอบของวัตถุหรือริมของวัตถุกัน ดูครับเมื่อกี้เราได้กึ่งกลางถึงกึ่งกลางแล้วนะครับ คราวนี้ครับเราก็จะมาสร้างเจ้าตัวสัญลักษณ์นะครับ arrowhead แบบ บอกระยะจากขอบวัตถุนะครับ มาที่ manage ครับ แล้วก็ไปที่ additional setting นะครับ มาที่ arrowhead ครับ แล้วก็คราวนี้ครับ ทำการ duplicate อันนี้เราทำการ duplicate ครับ แล้วก็ ตั้งชื่อใหม่นะครับเป็น diagonal 1 มิลลิเมตรซึ่งของเดิมเนี่ยมันเป็น diagonal 3 มิลลิเมตรซึ่งอาจจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ เราจะขอปรับเปลี่ยนหน่อยเอาเป็น diagonal 1 มิลลิเมตรนะครับ เพราะของเดิมเนี่ย ค่อนข้างใหญ่ฮะ3มิลลิเมตรใหญ่เลยก็โอเคไป นะครับติ๊กไซส์ครับคลิก แล้วก็ปรับเปลี่ยนขนาดครับเป็น 1มิลลิเมตรครับ แล้วก็โอเคครับ ครับผม เมื่อ เราตั้ง เส้นสัญลักษณ์นะครับ arrowhead เนี่ย1มิลลิเมตรแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาเปลี่ยนครับจากเดิมเนี่ยที่เราทำขึ้นไว้เนี่ยหรือตัวโปรแกรมมีมาให้เราเนี่ยก็จะเป็นขนาด 3มิลลิเมตรเนี่ยเดี๋ยวเรา ปรับแก้ครับ คลิกที่ตัวเส้นระยะที่ทำขึ้นครับ edit type ครับ คลิก edit type นะครับ เพื่อสร้างเส้นระยะตัวใหม่ครับ duplicate ครับ จากของเดิมเป็น diagonal 2.5 มิลลิเมตรเอาไม่ใช่ 3มิลลิเมตรต้องขออภัยเป็น 2.5 มิลลิเมตรครับ แต่เดี๋ยวจะปรับเป็น 1มิลลิเมตรนะครับ แล้วมาตั้งชื่อใหม่ครับ duplicate แล้วนะครับ มาตั้งชื่อใหม่ครับ เป็น open dot แล้วก็ขีด diagonal 1มิลลิเมตรตัวอักษร 1.5มิลลิเมตรแล้วก็ โอเคไป นะฮะแล้วก็โอเคไป สังเกตนะฮะ จุดแรกครับ ตรง tick mark ครับ คลิก drop down ครับ เราเลือกตัวที่เราทำไว้ครับเป็น diagonal 1มิลลิเมตร นะครับปรับมาใส่ตรงนี้นะครับ เป็น diagonal 1มิลลิเมตรครับ เสร็จแล้วก็โอเค นะครับ จุดที่เป็น tick mark เนี่ยนะครับ ก็เป็นจุดที่เราเลือกคลิก เส้นบอกระยะของวัตถุนะครับ เลื่อนสไลด์ลงมาแล้วนะครับเราก็ลองเลื่อนสไลด์ลงมาแล้วก็มาตรงนี้ครับ ตรง center tick mark นะครับ ตรง center tick mark เนี่ยเป็นจุดที่เป็นกึ่งกลางของวัตถุนะครับ หรือว่ากึ่งกลางขีดลายเสา นะฮะ ตรงนี้ครับเรา คลิกนะครับ drop down ครับ เลือกเป็น open dot นี่นะตรงนี้เราเลือกเป็น open dot นะครับ เลือกเป็น open dot นะครับตรง open dot 1มิลลิเมตรที่เราทำไว้นั่นแหละครับ เสร็จแล้วก็ โอเค ยังนะยังไม่โอเคขอโทษนะฮะก็สไลด์ลงมาต่อนะฮะสไลด์ลงมาต่อเพื่อมา ปรับ ขนาด ตัวอักษรครับ ตั้งค่าของตัวอักษรครับ ก็มีตั้งแต่ขนาดของตัวอักษรครับ 1.5มิลลิเมตร นี่นะครับ ขนาดตัวอักษรครับ 1.5มิลลิเมตรแล้วก็ความโปร่งใสครับเป็น transparent นะครับ ตั้งค่าความโปร่งใสของตัวเลขนะครับของตัวอักษร นะครับ แล้วก็โอเคไป ครับผม ทีนี้ เราก็ทดลองเรียกใช้นะครับมาทดลองเรียกใช้กันนะครับ มาที่ annotate นะครับ แล้วก็ไปที่ align ครับ เลือกนะครับ คลิกเลือก เส้นบอกระยะ จากจุดศูนย์กลางถึงขอบวัตถุนะครับ ในที่ที่เราทำไว้ก็คือ open dot diagonal 1มิลลิเมตร แล้วก็1ขีด1.5มิลลิเมตรนะครับ front align ตัวนี้นะครับ เลือกนี้ฮะ open dot แล้วก็ diagonal 1มิลลิเมตรตัวนี้ เลือกครับ เมื่อเลือกเสร็จมากลับมาย้อนมาที่คำสั่ง align อีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อเรียกวัตถุหรือเลือกเส้นระยะออกมาใช้ครับ นำ cursor ครับหรือเมาส์ของเราเนี่ยไป ที่บริเวณของวัตถุนะครับ ไปเอา cursor เนี่ยขยับมาที่บริเวณกึ่งกลางวัตถุ จะมีเส้น snap เป็นเส้นสีฟ้าให้กับเราโดยอัตโนมัตินะครับ ก็เพื่อให้เราเลือกกึ่งกลางวัตถุได้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ คลิกครับที่กึ่งกลางของวัตถุครับ จุดศูนย์กลางของวัตถุ จากนั้นขยับเมาส์ไปครับ ไปคลิกเลือกที่ขอบของวัตถุ หรือว่าริมของวัตถุชิ้นถัดไปครับ ก็จะมีเส้น snap นะครับ ให้กับเราโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกัน จากนั้นก็ขยับเมาส์ครับมาในพื้นที่ว่างๆครับ แล้วก็ขยับเมาส์ขึ้นลงนะครับ เพื่อ วางตำแหน่งของเส้นบอกระยะครับ แล้วก็คลิกไปเลย นี่แหละครับ เราจะได้เส้นบอกระยะที่เป็นการบอกระยะจากกึ่งกลางวัตถุถึงขอบของวัตถุครับ วิธีนี้ก็ต้องใช้ทักษะนิดนึงนะครับ ในการขยับเมาส์การ คลิกเมาส์ไปที่กึ่งกลางวัตถุ แล้วก็คลิกเมาส์ไปที่ขอบหรือริมของวัตถุนั่นเองนะครับ เอาละครับผ่านไป 2 แบบนะฮะทั้งกึ่งกลาง วัตถุถึงกึ่งกลางวัตถุ แล้วก็จากกึ่งกลางวัตถุถึงขอบวัตถุคราวนี้เป็นแบบจากขอบวัตถุถึงขอบวัตถุกันดูบ้าง นะครับ ก็นี่แหละฮะมาที่ annotate เลยนะครับ ไปที่ align นะครับ แล้วก็พิจารณาเลือก รูปแบบของเส้นบอกระยะ จากขอบวัตถุถึงขอบวัตถุนะครับ ตรงนี้นะครับ พอเรา คลิกคำสั่งเสร็จนะครับ เราก็มาคลิกเลือกที่ขอบวัตถุนะครับ คลิกที่ขอบวัตถุนะฮะ ตัวแรกครับ คลิกที่ขอบวัตถุตัวแรก แล้วก็ขยับมาคลิกที่ขอบวัตถุ ตัวถัดไปนะครับ จากนั้นก็ขยับเมาส์ลงมาครับ เลื่อน เมาส์ของเราไปนะครับ ในพื้นที่ว่างๆขยับขึ้นลงครับ เพื่อวางตำแหน่งของ เส้นบอกระยะครับ ครับเราก็ได้เส้นบอกระยะจากขอบวัตถุถึงขอบวัตถุนะครับ ซึ่งในที่นี้สัญลักษณ์ที่เราใช้แทนการบอกระยะจากขอบวัตถุเนี่ยก็จะเป็นเส้นขีด diagonal แบบนี้นะครับเอาละครับ เรียบร้อยครับ กับรูปแบบของเส้นบอกระยะทั้ง 3 แบบนะครับ ทั้งบอกระยะจากกึ่งกลางวัตถุถึงกึ่งกลางวัตถุนะครับบอกระยะจากกึ่งกลางวัตถุถึงริมวัตถุ แล้วก็จากการใช้เมาส์เพื่อคลิกบอกระยะจากริมวัตถุถึงริมวัตถุหรือขอบวัตถุถึงขอบวัตถุเนี่ยนะครับ ทั้ง 3 รูปแบบนะครับ เพื่อนำมาใช้กับการเขียนแบบก่อสร้างด้วยคอมพิวเตอร์หรือการเขียนแบบโยธาด้วยคอมพิวเตอร์นะครับรวมไปถึงการ ออกแบบงานสถาปัตยกรรมด้วยคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กันนะครับ เราจะมีคลิปดีๆแบบนี้มานำเสนอกับท่านผู้ชมอยู่อย่างตลอดเลยนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ